วันนี้นะคะแม่มีของเล่นมาเซอร์ไพรส์เฌอแตมค่ะ ก็คือน้องตุ๊กตา2ตัวนี้ นี่นะคะคือลูน่า เลิฟกู๊ดนะจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ กับตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ ชื่อน้องอลิสนะ ทั้งสองตัวเป็นตุ๊กตาที่เฌอแตมอยากได้มากๆนะคะ ตอนนี้แม่สั่งมาแล้วก็ของมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์เฌอแตมกันค่ะ เฌอแตมนั่งเล่นสไลม์อยู่คนเดียวนะคะ เข้าไปดูกัน เฌอแตม
คะ
เล่นสไลม์สนุกไหม โอ้โห เละเทะมากเลยอะแม่มี นี่มาให้ อย่าจับมือเลอะอย่าจับอย่าจับ มีนี่มาอีก
ลูน่า
ใช่แล้วค่ะ น้องลูน่ากับน้องอลิสนะคะ เอาไหมอะหรือเล่นสไลม์ยังไม่เอาตุ๊กตาไหม
เอา
เดี๋ยวหยุด เก็บสไลม์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกับเพื่อนๆกันดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ
มาแกะกันดีกว่า อุ้ยแม่เพิ่งเห็นนะลูน่าเขาถือคาถามาด้วย
แล้วแกะอันไหนกันก่อนดีเว้ย
อุ้ย แล้วแต่ค่ะเลือกมาเลย
ฉันแกะตัวนี้ก่อนเลยนะคะ
ได้ น้องคนนี้นะคะคืออะไร Glam Series
รู้ไหมคะว่าทำไมชิดำถึงอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้
ทำไมคะ
เพราะว่ามันน่ารักมากไงคะ
ใช่แล้วนะคะตุ๊กตาตัวนี้นะ เขียนว่า Na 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 Surprise Alice Hop น่ารักจนไม่อยากเอาออกจากกล่องเลยอะอยากเก็บแบบนี้เลยอะเขามีหลายแบบด้วยนะเนี่ย มีแต่งตัวหลายแบบหลายสีนะคะ คนนี้ชื่อว่าอลิสเขาจะมาพร้อมกับกระเป๋าน้องกระต่าย
เปิดกันเลย เปิดกันเลย ที่โรงเรียนชิดำเวลามี Student of the Week ทุกคนจะเคาะเลยแบบดึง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 
แม่อยากให้เฌอแตมได้เป็น Student of the Week มั่งอะต้องทำไงอะ
ก็ต้องเป็นคนเรียนเก่ง
อ้าว โอ้โห หมดสิทธิ์เลยอะตั้งแต่คำแรก
ต้องเป็นคนนิสัยดี
ใช้ได้นะแม่ว่านิสัย
behavior
พฤติกรรมดี แม่ว่าอันนี้เฌอแตมมีสิทธิ์
ทำการบ้านหมด
มีลุ้นนะ ถ้าไม่นับเรื่องเรียนเก่งอะ
แบบ แต่ไม่รู้นะคะว่ายังเรียนเก่งไหมแต่ภาษาอังกฤษและแมทยังก็ได้อยู่นะคะ ตอน unit รีวิวยังเพิ่งได้10 เต็ม 10 มา
โอ้เก่งจังเลยได้10 เต็ม 10นี่ไงแม่ให้ของรางวัลแล้วเฌอแตมได้10 เต็ม 10วิแม่อยากได้เองอะถ้าแม่ตัดผิดปั๊บกระเป๋าขาดเลยน่ารัก
ชิดำเห็นเพื่อนชิดำก็มีแล้วเพื่อนชิดำบอกว่าเอาไว้ใส่ตรงนี้ค่ะเอาตุ๊กตาตัวนี้มาใส่ในนี้
อ๋อใส่กระเป๋าอุ้ยเขาไม่เหมือนตุ๊กตาที่แม่คิดนะแขนขาเขาไม่เหมือนแบบพวกตุ๊กตาบาย
ดูสิคะจะมีตัวที่เรามีไหมมันต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะ
ผมสวยมากเลยอ่ะผมสีขาวจั๊วะ
แม่ดูสิมีแต่ตัวสวยๆมาเลย
<laughs> แล้วของเราอ้ายของเราสวยสุด <laughs> เฮ้ยตัวนี้ก็สวยอ่ะ
มีหลายแบบมากเลยค่ะมีตัวผู้ชายด้วยแล้วก็
อ๋อเหนื่อยมากโอ้ยอยากได้คนเนี้ย เนี่ยวิกตอเรียแกรนนะคะ คนนี้ดูรวยมากเลยคนนี้ค่ะ เสื้อเป็นรูปเงินนะคะ มีน้องผู้ชาย ของเราก็สวยแหละของเราสวยแบบเด็กๆ ใสๆคนนี้นะคะอลิสฮอปน่ารักมากเลย ใส่หมวกเป็นหูกระต่ายแบบนี้นะคะ ผมขาวนุ่มมากมากใส่ชุดสีฟ้านะคะ
แม่ค่ะ
แล้วก็รองเท้าส้นสูงมีปอมๆด้วย
แม่ขอนะ
ต้นรองเท้าคือเขาใส่พลาสติกหุ้มมาถึงตรงนี้เลยอะกันรองเท้าหลุดนะคะ ซึ่งเฌอแตมอยากถอดรองเท้าเขา ลองถอดหมวกกันไหม
ยังไม่อยากถอดบวกยังกลัวเขาหัวล้าน
ไม่ล้านหรอกเฮ้ยถอดไม่ได้ ผมติดหมวกเขาไม่ให้เราแกะโอ้ดีดีดีหมวกจะได้ไม่หายแล้วผมจะได้ไม่ยุ่ง หมวกกับผมกับหัวเย็บติดกัน ก็คือจะได้ไม่ต้องเอาออกเขาใส่
ให้แม่คิด เรากำลังจะทำการทดลอง
ทดลองอะไร
เอาตัวนี้มาใส่ในนี้ไงแม่
อ๋อ ชื่ออลิสเราก็ใส่ชุดสีฟ้าเหมือน Alice in Wonderland เลย
ทำไมเพื่อนจะเอามันเข้าไปได้ทำไม
เฌอแตมก็ต้องให้เขานั่งสิ ตัวเขานิ่มๆเป็นผ้านะคะ ดูมือเขาสิ คือเป็นตุ๊กตาเลยอะเกิดมาเป็นตุ๊กตาไม่ได้เป็นคนอะมีสร้อยข้อมือสวยๆด้วยอันไหนใส่กระเป๋า เพื่อนจะใส่กระเป๋าได้ไงอะ
นั่นสิ
ถอดหัวเหรอ
เพื่อนของเฌอแตมไม่ใช่พวกนี้
เอ้า มันคนละอย่างเหรอ
น่าจะนะสวัสดีดิฉันชื่ออลิสฉันเป็นเพื่อนของลูน่า เลิฟกู๊ด
สวัสดีจ้าลูน่าเลิฟกู๊ดกำลังจะออกมาจากกล่องแล้วนะจ๊ะ
ทำไมลูน่าเลิฟกู๊ดผมหยิก
ต่อไปเราจะมาแกะลูน่าเลิฟกู๊ดกันนะคะลูน่าเลิฟกู๊ดเป็นใครคะเฌอแตม
เป็นคนในแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
อ่ะ
อยู่ในเลเวนคอร์นี้พ่อที่ใส่
สร้อยคอ
สร้อยคอที่เป็นเพชร
สัญลักษณ์เครื่องรางใช่ไหม
ใช่ค่ะสัญลักษณ์เครื่องรางก็มีอีกอันหนึ่งค่ะเป็นผ้าห่มล่องหนก็เหมือนในโดเรมอนเลยนะคะ
เขามีตัวอื่นด้วยนะคะ ก็คือมีแฮร์รี่พอตเตอร์มีเฮอร์ไมโอนี่แล้วก็มีอีกคนใครอ่ะ แม่ว่าน่าจะเป็นโชแชงนะ
ค่ะแม่ตัดตรงนี้ออกได้ไหมแม่ตัด
ฮะ เฌอแตมคนนี้ใคร
ช่วยฉัน
อ่ะ มีแฮร์รี่เป็นผู้ชายคนเดียว ที่เหลือเป็นผู้หญิงหมดเลย
แม่ เฌอแตมยังจับผมเขาเพราะมันนุ่มมาก
สองตัวมาพร้อมกันผมสีเดียวกันเลยอ่ะ เออดีให้เขาเป็นเพื่อนกัน
ความจริงเพื่อนไปกระต่ายแล้วเพราะนี่ถือนาฬิกาไปที่ปาร์ตี้น้ำชาและอลิสจะเดินตามไปเลยกันเป็นเพื่อนกัน
โอ้จริงเนอะตุ๊กตาอลิสมากับกระเป๋ากระต่ายนะคะ เหมือนเรื่อง Alice in Wonderland ที่มีกระต่ายใช่ไหมถือนาฬิกาวิ่งไปวิ่งมา แปลกๆนะเฌอแตมชอบลูน่า แต่ก็น่าจะมีคนชอบหลายคนเขาถึงได้ทำตุ๊กตาออกมานะแม่ว่านะลูน่าเขาเป็นยังไงคะเฌอแตม
เป็นคนแปลก
ในหนังคนที่เล่นหน้าตาน่ารักด้วยแหละ
ลูน่าก็ผมนุ่ม
คือตุ๊กตาทุกตัวนะจะต้องแกะยากตรงหัว คือเขาจะยิงหัวติดมากับข้างหลังใช่ไหมคะแม่ก็กลัวจะตัดแล้วไปโดนผมอ่ะ
แม่ผมมัน
เออเกือบแล้วไหมล่ะ
เกือบ
นี่ไงน้องโบคนนี้ใน Toy Story ที่อยู่ข้างหลังอ่ะ ตอนเปิดกล่องแม่ตัดผมเขาไปเลย
แล้วเป็นยังไงล่ะคะ
ก็แหว่งค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัดไปแล้วเฌอแตมอยู่ในวิดีโอด้วยในวิดีโอหน้าแม่ตกกระใจมากเลยอะ
แม่ยังตกใจไหม
แต่ตกใจไม่เท่าแม่ออกมาแล้วตัวเล็กนิดเดียวอะ
น้ำขอน่ารักอะ
อุ้ยน่า น่ารักจริงๆตัวเล็กๆนะคะผมสวยๆถือคาถาด้วยอันนี้น่าจะเป็นตอนห้องแห่งความลับอะที่เขาเข้าไปฝึกกันเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เด็กๆเข้าไปแอบฝึกคาถาเพื่อเตรียมตัวต่อสู้กับพวกผู้ร้าย
กับปิ้วกับปิ้วกับปิ้ว
ก็จะใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ถือไม้คาถาของตัวเองอยู่เหมือนเลย
ใช่
อุ้ยเลิศละเอียดมากไม้คาถาเป็นแบบเป็นเหมือนของลูน่าจริงๆเพราะว่าในเรื่อง
แต่
harry potter นะคะทุกคนก็จะมีคาถาเป็นของตัวเองที่จะหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะของลูน่าก็จะหน้าตาเป็นเหมือนที่เขาถือเลยคือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ตรงปลายเหมือนเป็นดอกทิวลิปนะคะ
ต้องขอลองดูหน่อย
โห งานละเอียดมากเลยอ่ะโหเฌอแตมแม่ว่ามันเหมาะกับการตั้งโชว์มากกว่าไปเล่นนะจริงๆอย่าทำพังนะตัวนั้นเล่นได้แต่ตัวเนี้ย
คิมรู้
แม่ว่ามันเหมาะกับการเป็นของสะสมสำหรับกระเป๋าน้องกระต่ายคนนี้นะคะเอาตัวน้องใส่เข้าไปไม่ได้นะเฌอแตมก็สามารถเอาไปใส่อย่างอื่นแล้วก็เขามีพวงกุญแจไปห้อยกับกระเป๋าได้เลยเฌอแตมชอบตัวไหนมากกว่ากันหลังจากแกะออกมาแล้ว
ชอบลูน่าค่ะ
เหมือนกันแม่ก็ชอบลูน่าแม่มาประทับใจตรงคาถาของลูน่านี่แหละและถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกนะคะวันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ